พี่หลิงเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆบ้างไหมคะ
หลิงเหรอคะ อืม ส่วนมากหลิงก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนสนิทเนี่ย ก็จะมีการ deep talk ขึ้นมา แล้วเราก็นั่งฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็ไม่ถึงกับว่าคำแนะนำอะไรขนาดนั้น เพราะหลิงรู้สึกว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเจ้าตัวมากกว่า
แล้วเวลาเจอแฟนคลับในแฟนมีตเงี้ย มีใครเอาปัญหามาปรึกษาเราต่อหน้าบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะคะ จริงๆมันมันช่วงเวลามันสั้นมาก ส่วนมากก็จะขอให้เราอวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนก็เขียนจดหมายมาให้เรารับรู้ว่าเออมันมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เวลาได้จดหมายจากแฟนคลับมา พี่หลิงกลับไปอ่านจดหมายที่แฟนคลับให้บ่อยไหมคะ
คือหลิงเป็นคนที่ชอบอ่านจดหมายแฟนๆ เพราะว่าพออ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีกำลังใจด้วยแล้วก็เราได้เรียนรู้แฟนๆด้วย เช่น บางคนก็อาจจะไม่สบายอยู่ แล้วรู้สึกว่าพอเห็นเราแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจหรือว่าบางคนก็ลดน้ำหนักออกกำลังกาย หรือว่าเริ่มแบบดูแลตัวเอง เพราะว่าเห็นเราเห็นคลิปออกกำลังกายของเรา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการที่แบบเขาเรียกว่า inspire คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยให้ชีวิตเขาสดใสขึ้นมาหรือว่ามีความสุขขึ้นมา ซึ่งมันก็คือเป้าหมายนักแสดงของหลิงที่ทำให้คนดูหรือว่าคนที่ติดตามเราสามารถได้อะไรบางอย่างจากตัวเรา เห็นเราแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนที่เอาอาชีพตัวเองว่าบางครั้งเขาเก็บตังค์มาครึ่งปีเพื่อที่จะมาแฟนมิตเรา คือมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่จัดแฟนมิตอะเราอยากจะใส่ใจแฟนๆทุกคนที่เดินผ่าน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเงินที่เขาเก็บมามันเก็บนานขนาดไหนเพื่อที่จะมาเจอเราแป๊บๆอย่างเงี้ย
แล้วเวลาได้เจอแฟนคลับมีโมเมนต์ซึ้งๆกันเยอะไหมคะ
มันก็มีเยอะนะ คือทุกทุกครั้งที่รู้สึกว่าแฟนคลับเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เราเติบโตอะ ถ้าไม่มีแฟนคลับเราก็จะไม่ไม่ได้ เดินมาถึงไกลขนาดนี้ ได้ไปโกอินเตอร์ถึงขนาดนี้ คือทุกๆอย่างที่แฟนคลับเขาทำให้อะหลิงจะค่อยๆ เก็บไว้ในใจ อะไรอย่างเงี้ย อืม ทุกอย่างแหละ คือทุกอย่างแหละที่แฟนคลับทำให้
ส่วนใหญ่เขาจะมีแต่แฟนคลับเป็นห่วงศิลปิน อยากรู้ในมุมศิลปินบ้างว่าหลิงหลิงมีเรื่องอะไรที่เป็นห่วงแฟนคลับหรือว่าอยากฝากถึงแฟนคลับไหม
เป็นห่วงสุขภาพของแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย เวลามาเจอเรา มันต้องรอนาน แล้วอากาศไทยมันร้อน บางครั้งเขาก็จะรอเรากลางฝนอะไรอย่างเงี้ย หลิงจะกลัวเขา พวกเขาไม่สบาย ใช่ หรือว่าอย่าง อย่างล่าสุดที่เป็นงานกีฬาของช่องบางคนก็เป็นโรคไต แล้วมาขึ้นสแตนอะไรอย่างเงี้ย คือหลิงจะเป็นห่วงพวกนี้มากกว่าที่แบบว่า อืม เขาร่างกายเขาทำงานหนักเกินไป ส่วนอะไรที่อยากฝากถึงแฟนๆจริงๆก็พูดมาเยอะแล้วว่าแบบขอบคุณที่คอยอยู่ข้างหลิงเสมอนะ อืม ใช่ ก็หลิง appreciate ทุกอย่าง แล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแฟนๆเสมอค่ะ
หนึ่งสองสามรัก
พี่หลิงอยากให้คนจดจำหลิงหลิงควองแบบไหนคะ
อยากถูกจดจำแบบไหนอ๋อ จดจำ ว่าหลิงหลิงควองเป็นหลิงหลิงควอง เพราะว่าหลิงเชื่อว่าทุกคนอ่ะมันมีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะ มันไม่มีใครเหมือนกันเลย ซึ่งมันคือความสนุกหรือความน่าสนใจของ human being ก็อยากให้ทุกคนจดจำหลิงหลิงควอง ที่เป็นหลิงหลิงควอง เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
ถ้าวันหนึ่งตื่นมาเราพบว่าตัวเองเป็นแฟนคลับหลิงหลิงควอง
<laughs> เฮ้ยอันนี้น่าน่าสนใจค่ะ
คิดว่าตัวเองจะเป็นแฟนคลับแบบไหนคะ
คิดว่าตัวเองเป็นแฟนคลับแบบไหนอ่ะ ถ้าตื่นมาแล้วเป็นหลิงหลิงควอง หลิงก็จะออกกำลังกายตามหลิงหลิงควอง ไปดูไปส่อง ไอ จี แล้วก็ออกกำลังกายตามดีกว่า แล้วก็ตามดูผลงานตามเก็บผลงาน
แล้วถ้ารู้มาว่าช่วงนั้นหลิงหลิงควองเหนื่อยเหนื่อย
อืม
กำลังอยากได้กำลังใจหลิงหลิงควองที่เป็นแฟนคลับหลิงหลิงควองจะให้กำลังใจหลิงหลิงควองยังไง
หลิงหลิงควงก็จะให้ให้กำลังใจแบบว่า จริงๆคือพร้อม support อะถ้าหลิงหลิงควงเหนื่อยก็คงแบบไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะ แค่แบบคอยเป็นกำลังใจให้เขาคอย คอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะแล้วก็ ว่างๆก็ มาให้เจอหน้ากัน ไปเจอหน้าเขา ประมาณนี้
หลิงหลิงคิดว่า Secret Power ของหลิงหลิงคืออะไรคะ
หลิงคิดว่า Secret Power ในการทำงานของหลิงคือตั้งใจทำงาน อดทน มีความรับผิดชอบค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง เป็นแบบอาชีพหลิงนะคะ ก็คืออาชีพคนทั่วไปก็สามารถแบบ ทำอย่างนี้ได้ แล้วมันงานมันก็จะออกมาดี ใช่ค่ะ
ถ้าหลิงหลิงสามารถให้ superpower กับทุกคนบนโลกได้แค่หนึ่งอย่าง หลิงหลิงอยากให้อะไร
Super Power หรอ ถ้าได้หนึ่งอย่าง ขอให้ ทุกคน อะไรดีนะ ขอให้ ทุกคน อืม ขอให้ทุกคนได้ค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองค่ะ พ่อหลิงรู้สึกว่าพอเวลาเราเจอคุณค่าของตัวเองแล้วมันจะมีแรงฮึบขึ้นมา ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ซึ่งพอสังคมเราได้คนที่รู้ว่าพรสวรรค์ของตัวเองคืออะไร มันก็จะเกิด positive energy ของแบบเหมือนทุกคนมัน มันมีหน้าที่ที่ตัวเองชัดเจน แล้วก็มันสามารถพัฒนาสังคมได้ได้ไกล
แล้วหลิงหลิงมีใครเป็นแรงบันดาลใจในด้านทัศนคติบ้างคะ
หลิงเหรอ เท่าที่เคยร่วมงานมา แล้วหลิงรู้สึกว่าหลิงประทับใจ ทัศนคติของ ขอสองคนได้ไหมคะ ของพี่ย่ากับพี่ต่อค่ะ ใช่ หลิงรู้สึกว่าพี่ย่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วเวลาเราปรึกษาปัญหาเขา เขาสามารถ ให้คำตอบที่แบบ positive energy มากๆ ด้วยเหตุผลแล้วก็ทำให้เรารู้สึก รู้สึกดีมากเลย ก็ต้องขอบคุณพี่ย่า แล้วก็พี่ต่อที่ ที่ เออเขาจะมีหลักการของเขา ซึ่งเขาเขาเก่งอะรู้สึกว่าเขาเก่ง ก็เลย ให้เครดิตสองคนนี้ค่ะ
ถ้าหลิงหลิงให้พรวิเศษแฟนคลับได้สามอย่าง
อืม
สามข้อนั้นจะมีอะไรบ้าง
ถ้าหลิงสามารถ ให้พร พิเศษให้กับแฟนคลับสามอย่างหลิงขอให้แฟนๆ มั่นใจในตัวเอง ขอให้ทุกคน ได้รับโอกาส ที่สมควรได้รับค่ะ แล้วก็ สุดท้ายพรสุดท้ายละ ขอให้ แฟนๆของตัวเอง กล้าหาญ อ่ะหลิงรู้สึกว่าสามข้อนี้มัน มันสามารถสร้างอะไรหลายอย่างมากๆได้อะก็คือหลิงรู้สึกว่ามันสามารถเศษเงินเศษทองหรือว่า เศษงานให้ก็ได้แต่ว่าหลิงรู้สึกว่าสามอย่างนี้ถ้ามีแล้วอ่ะมัน สามารถทำให้เรา มี ทรัพย์ทรัพย์ไม่ไม่ว่าจะทางใจหรือว่าทรัพย์ภายนอกมหาศาลมาก ใช่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข รักตัวเอง แล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับโอกาสที่ตัวเองควรรับนะคะ
วันนี้เรามีจดหมายจากน้องๆแฟนคลับที่มีปัญหาชีวิตที่หลากหลายมาก อยากมาปรึกษาพี่หลิง เดี๋ยว พี่หลิงจะได้รับหน้าที่ช่วยน้องๆทุกคนแก้ปัญหา เดี๋ยวลองแกะจดหมายอ่านดูได้เลย
ได้ค่ะ วันนี้จะแก้ไขปัญหาให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ สวัสดีค่ะพี่หลิงหลิงมีเรื่องอยากปรึกษาพี่เกี่ยวกับปัญหาที่บ้านค่ะหนูทำงานฟรีแลนซ์ออนไลน์มักทำงานดึกและตื่นสายพ่อมักจะพูดว่าเด็กสมัยนี้ไม่มีระ ระเบียบวินัยหนูพยายามอธิบาย ว่าการทำงานกลางคืนมี ประสิทธิภาพสำหรับหนู แต่พ่อก็มองว่าหนูไม่มีวินัยค่ะหนูรักแล้วก็เคารพท่านค่ะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งเพราะว่าเรื่องเล็กๆแบบนี้พี่หลิงคิดว่าหนูควรทำอย่างไรดีคะคือหลิงเข้าใจนะหมายถึงว่าคืองานสมัยก่อนกับงานสมัยนี้มันจะไม่ไม่เหมือนกันที่บอกว่าไม่มีวินัยอ่ะพ่อเป็นห่วงการมีวินัยของพ่อก็อาจจะอยากให้เราแบบเออมีสุขภาพที่ดี ได้ใช้ชีวิตกลางวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้ให้พ่อได้ เห็นพี่หลิงอยากให้หากิจกรรมกับคุณพ่อมากขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างน้อยให้พ่อเข้าใจว่าเออเราพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วถึงแม้ว่าเราจะ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็พยายามที่จะหากิจกรรมให้พ่อนะใส่ใจพ่อนะลอง นัดเวลากินข้าวด้วยกันบ่อยขึ้นไหมอาจจะแบบเจอหน้าพ่อบ่อยขึ้นถ้าได้เงินจากฟรีแลนซ์ก็ให้เงินพ่อจะได้รู้ว่าอ่ะเราก็มีเราก็ทำรายได้จากการที่เราทำงานได้นะพ่อก็คงแบบภูมิใจแล้วก็เข้าใจมากขึ้นอืมก็ต้องคุยกันดีๆแล้วก็ หากิจกรรมครอบครัวให้มากขึ้นหลิงเชื่อว่า Family Time มันสามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หลิงหลิงหนูอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งหนูเป็นคนหน้าตาธรรมดาไม่ได้สวยตาม beauty standard และค่อนข้างที่จะขี้อายค่ะหนูรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยบางครั้งหนูก็ทำงานพลาดไม่ professional เพราะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ค่ะหนูอยากรู้สึกภูมิใจในตัวเองแต่ก็ทำได้ยากพี่คิดว่าหนูควรทำอย่างไรดีคะ หลิงเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาแบบหลายคนเลยที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่สวยไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่แบบจะไม่มีประสบการณ์ หรือว่าทำงานพลาดหลิงนี่อายุ สามสิบ แล้วค่ะ แต่ว่า หลิงก็ยังพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเก็บตรงนั้นมันเป็นประสบการณ์นะคะ ส่วนเรื่องความสวยเนี่ยจริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้างในของตัวเองอ่ะมันต้องมันต้องแข็งแรงมากๆ มันต้องสวยจากข้างในไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยลองแบบเริ่มจากออกกำลังกายไหมหลิงว่าเวลาออกกำลังกายมันสามารถแบบทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ส่วนเรื่องทำงานแบบไม่ professional หรือว่าแบบไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยหลิงมองว่ายุคนี้บางครั้งอ่ะหลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าหลิงมีความสามารถพิเศษอะไรขนาดนั้นนะ แต่ละคนจะมีเสน่ห์ของตัวเองไม่เหมือนกันค่ะ แค่หาตรงนั้นให้เจอแล้วก็ใช้มันให้เป็น ส่วนเรื่องประสบการณ์อายุยี่สิบห้า ก็คือ ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราพลาดน้อยลง หรือว่าลองแบบสังเกต คนที่มีประสบการณ์เยอะขึ้น พูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์เยอะขึ้น มันจะทำให้เราแบบ กันความผิดพลาดของเราได้มากขึ้น ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่หลิงหลิง เราคบกับแฟนคบกันมาสองปีกว่าแล้วค่ะ โดยแฟนหนูจะทำงานบ้านแล้วก็ทำกับข้าวให้ทานตลอด จนแฟนโดนเพื่อนล้อว่าเป็นช้างเท้าช้างเท้าหลัง ส่วนเราก็โดนเพื่อนล้อว่ามีแฟนหรือว่ามีลูกชายอ๋อก็คือแฟนเป็นผู้ชายที่ทำงานบ้านนะคะ เพราะแฟนขับรถไม่เป็นบุคลิกอ่อนโยนกว่าเรา ส่วนตัวเราแล้วมีความสุขกับรูปแบบความสัมพันธ์นี้มาก เรา appreciate สิ่งที่แฟนทำให้ทั้งหมดเลย เพราะเราเป็นผู้หญิงที่ทำอาหารแล้วก็ทำงานบ้านไม่เป็นเลย เราจะให้กำลังใจแฟนอย่างไรดีคะ เขาถามเราเสมอว่าเขาทำตัวไม่แมนพอหรือเปล่า จากการที่โดนเพื่อนล้อ จริงๆหนิงมองว่าความสัมพันธ์นี้น่ารักมากเลยนะ ตัดเรื่องผู้ชายกับผู้หญิงออกอะ น่ารักมากเลย จริงๆยุคสมัยนี้มันมันไม่ต้องไม่ต้องแยกแล้วว่าผู้ชายควรทำแต่งานมันไม่จำเป็นเลยใช่ คือมันขึ้นอยู่กับว่าความสบายใจทั้งสองฝ่าย ซึ่งจริงๆถ้าสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันอะหลิงมองว่าสองคนนี้แฮปปี้มากนะ แต่ความทุกข์มันอยู่ที่ที่เพื่อน หรือว่าคนรอบข้างมาแบบมาคอมเมนต์หรือว่ามาล้อจริงๆแบบ อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็แต่ละคนมีความสามารถหรือว่าความสุขของตัวเองไม่เหมือนกัน อย่าไปล้อคนอื่นเลย เป็นกำลังใจให้ความสัมพันธ์นี้มากๆนะ เพราะสุดท้ายคุณค่าของตัวเองอ่ะอยู่ที่ตัวเองแล้วก็ซึ่งกันและกันแล้วอยู่ด้วยกันสบายใจด้วย และหลิงก็รู้สึกดีใจด้วยที่คุณ appreciate แฟนตัวเอง สู้ๆนะคะ สุดท้ายนะคะหลิงก็อยากให้ทุกคน appreciate ตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความเชื่อมั่นตัวเองข้างในของตัวเองไม่ใช่สายตาของคนอื่นหลิงเชื่อว่าทุกคนมี timing ของตัวเองที่จะบูมออกมาสวยนะคะ ผิดพลาดไม่เป็นไรค่ะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลิงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอกับปัญหา หรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ในช่วงที่แบบรอ blooming อยู่ หลิงอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ perfect ไม่ได้มีความสามารถอะไรมาก ทุกวันนี้หลิงก็รู้สึกว่ามีความสุขกับ กับความไม่ perfect ของตัวเองอ่ะมันมันคือสิ่งที่สวยงามมากๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
พี่หลิงคะ
ค่ะ
ยังเหลือจดหมายอีกหนึ่งฉบับนะคะ
ยังมีอีกเหรอคะ ติด มีรูปด้วยอ่ะ อ๋อหลิงหลิง มาฮะ หืม <laughs> อืม น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นจดหมายจากใครคะ
<laughs> บอกได้เหรอคะ เป็นจดหมายจาก คนคนหนึ่งที่เหมือนแบบมีคนที่สองของหลิงคอง ซึ่งก็คือพี่ดิวค่ะ <laughs> นี่ตกใจนะ ที่พี่ดิวส่งมา เพราะว่าคือตอนแรกที่อ่านนะเขาเขียนกระทั่งพฤติกรรมที่แบบนั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจว่าเฮ้ยใครเขียนน่ะเห็นแล้วเออพี่ดิวก็รู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณ พี่ดิวมากๆนะคะหลิงรู้สึกว่าดีใจที่เจอพี่ดิวมากเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้ ถ้าหลิงไม่ได้เจอพี่ดิวก็คงแบบหลิงก็คงไม่มีวันนี้อ่ะใช่ซึ่งพี่ดิวเป็น ผู้ใหญ่ที่ที่ใส่ใจนักแสดงทุกคนเลยนะเขาก็จดจำทุกๆความพยายามของนักแสดงในช่องเขารักนักแสดงในช่องมากๆและนี่ก็เป็นจดหมายที่ที่เขียนด้วยมุมมองของของพี่ดิวให้กับหลิงแล้วหลิงก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ดิวมากๆที่เห็นคุณค่าในตัวหลิง แล้วก็ให้โอกาสที่มันยากที่จะ ตัดสินใจให้จริงๆตอนนั้นไม่รู้อะเลยสำหรับหลิงนะเพราะว่าตอนนั้นมันหลิงแบบไม่ได้สวยมากขนาดนั้นแล้วก็ภาษาก็ไม่ได้การแสดงก็ไม่ได้ซึ่งหลิงรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ ที่ ที่มีค่ามากสำหรับหลิง แล้วก็ขอบคุณ กำลังใจ จากพี่ดิวที่ที่เขาเห็นเราแหละเห็นเรา เบื้องหลังนี่ รักนะ ขอบคุณนะคะพี่ดิวรู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นมาทันทีเลย ขอบคุณนะคะ สุดท้ายนะคะวันนี้ก็ดีใจมากเป็น perfect day ของหลิงมากๆนะคะหนึ่งในนั้นก็คือได้อ่านจดหมายของคนที่อยากเขียนถึงหลิงนะคะ และสุดท้ายหลิงก็อยากฝากถึงทุกคนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่กลายเป็นคน perfect หรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษมากมายแต่มันเป็นการที่รักตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองอดทนแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาด้วยนะกับอะไรที่ยากอะที่ทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมี timing ของตัวเองนะคะ จริงๆดูหลิงเป็นตัวอย่างก็ได้มันมันมี timing ของ ของแต่ละคนเสมอ ก็ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นในตัวเองรักตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปนะคะหลิงเชื่อว่าถ้าตั้งเป้าหมายมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำอดทนไปด้วยทุกคนจะผ่านมันไปได้ดีแล้วก็สักวันหนึ่งทุกคนจะได้เฉิดฉายในเวทีของตัวเองนะคะ